สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของหวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ มาดูกัน เอาละวันนี้เป็นสูตรหวยไทยนะทุกคนนะเป็นสูตรหวยไทยที่ เด็ดมากนะทุกคนนะเด็ดสุดๆนะครับนี่ครับเด็ดมากนะครับเป็นสูตร2ตัว2ตัว 2ตัวล่าง ไอ้2ตัวบนนะครับเป็นสูตร2ตัวบนทำไมปากกาผมไม่ติดเนี่ย โอเคติดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะ มาแล้วมา โอเคนะครับเป็นสูตร2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเขียนก่อน สูตร2ตัวบนนะ2ตัวบนมาแล้ว2ตัวบน เอาละ งวดประจำวันที่16เดือนมีนานี้นะทุกคนนะ2567นะมาดูกันนะครับมาดูสูตรนี้กันนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ ทาง โจ้สองศรีแล้วหวยเด็ดสองศรีเนี่ยย้ำตลอดเตือนตลอดนะทุกคนนะ การซื้อหวยเนี่ยอยากให้ทุกคนซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า ลอตเตอรี่เท่านั้นนะผมไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันหรือว่าซื้อหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนนะอย่าลืมนะ มาดูกัน เอาละมาดูกัน สูตรง่ายๆเลยครับหลักการของสูตรนี้ง่ายๆเลยโคตรง่ายเลยครับนี่ครับสูตรมีอยู่2สูตรด้วยกันสูตรหลัก10นะครับหลัก10บอกว่า ใช้อะไรนี่ครับ ใช้ หมื่นหลักหมื่นไปบวกหลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวก2คงที่ นะครับส่วน หลัก10นะครับหลัก10ก็ใช้หลักหน่วยใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยบนแล้วบวกด้วย10ล่าง แล้วก็บวกด้วย9คงที่นะอันนี้คือ10ล่างนะทุกคนนะขอแก้นิดนึงเป็น10ล่างนะทุกคนนะ เอานะโทษ โอเคอันนี้เป็น10ล่างนะทุกคนนะ10ล่างโอเคพิมพ์ผิดนิดนึง เอาล่ะ ทีนี้มาดูสูตรนี้กันนี่ครับผมจะเริ่มจากงวดที่ออก105 979ล่างออกไปที่61นะทุกคน นี่ครับสูตรง่ายๆเลยนี่ครับ ผมจะลากเอาสีแดงนะครับหลัก10จะใช้สีแดงหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขอะไรครับหลักหมื่นคือเลขอะไรจาก จากตารางนะครับหลักหมื่นคือเลข0นั่นเองนะครับหลักหมื่นคือเลข0นะครับหลักพันคือเลข5นะครับแล้วไปบวกด้วยหลักร้อยหลักร้อยก็คือเลข9นั่นเองนี่ครับ บวกกันแล้วก็โยงออกมาแค่นี้เองทุกคนนะครับจากนั้นบวกด้วย2คงที่แบบนี้นะ นี่ครับสูตรมีแค่นี้เองนะครับมาบวกกันก็จะได้อะไรครับ นี่ครับมีเลข0บวก5นะครับบวกด้วยอะไรครับบวกด้วย9นะครับ แล้วไปบวกด้วย2คงที่แบบนี้นะครับบวกกันครับ0บวก5บวก9บวก2ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับ16นั่นเองนะครับเราจะใช้เฉพาะเลข6ตัวนี้นะไปเล่นนะครับนี่ครับเป็นหลัก10นะเอาละ ต่อมามาดู หลักหน่วยบนนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเป็นสีเป็นสีเขียว นะครับมาดู การหาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยง่ายๆเลยครับใช้อะไรครับใช้หน่วยบนนี่ครับใช้หน่วยบนหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างนะครับหน่วยบนคืออะไรครับหน่วยบนก็คือเลข9นะครับบวกกัน2ครั้งแบบนี้นะครับแล้วไปบวกด้วยอะไรครับ นี่ลากออกมาเลยแล้วไปบวกด้วยอะไรครับบวกด้วย10ล่าง10ล่างก็คือเลข6นะครับนี่ครับจากนั้นบวกด้วยอะไรครับ9คงที่แบบนี้นะทุกคนนะสูตรง่ายๆเลยครับนะครับหน่วยบนคืออะไรหน่วยบนคือ9บวก9แล้วไปบวกด้วย6นั่นเองแล้วไปบวกด้วย9คงที่แบบนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับ9บวก9บวก6บวก9ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับ33นะทุกคนนะ เราจะใช้เฉพาะเลข3ไปเล่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาหวยที่ออกมาออกไปที่ นี่ครับ ออกไปที่063นะครับล่างไปที่09ก็เข้าเป็นงวดที่1นะทุกคนนะยังเข้ายังเดินดีต่อเนื่องนะทุกคนนะเข้าเป็นงวดที่1นะครับอ่ะโอเคต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย นี่ครับ ต่อเนื่องเลยนะวิธีทำเหมือนเดิมครับใช้อะไรครับ ใช้หลัก หมื่นนะครับบวกอะไรครับหมื่นบวกพันนั่นเอง หมื่นคืออะไรครับ เอา ใช้อะไรครับใช้หมื่น หมื่นคืออะไรครับหมื่นคือเลขศูนย์นั่นเองเนี่ยครับศูนย์หลักพันคือเลข7นะครับแล้วก็หลักร้อยคือเลขศูนย์แบบนี้นะครับบวกกัน ตามสูตรเลยนะทุกคนนะแล้วไปบวกด้วย2คงที่แบบนี้นะ นะครับตามสูตรเลยใครไม่เห็นสูตรก็ สามารถ กอสูตรไปดูได้นะทุกคนนะสูตรอยู่ต่ำนิดนึง นี่ครับสูตรอยู่ด้านบนนะนี่ครับย่อให้ดูจากนั้น จากนั้นนะครับหลักหน่วยนะครับ ใช้อะไรครับ ใช้หน่วยบวกกัน2ครั้งแล้วบวกด้วย10ล่างแล้วบวกด้วย9คงที่นะ นี่ครับบวกนี้เลย หน่วยบวกกัน2ครั้งคือเลข3บวกกัน2ครั้งแบบนี้นะครับ แล้วไปบวกด้วยอะไรครับ นี่ครับ10ล่างนั่นเอง แล้วไปบวกด้วย9คงที่แบบนี้นะ นี่ครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะได้เป็น0บวก7บวก0บวกด้วย2คงที่แบบนี้นะทุกคนนะ บวกกันได้เท่าไหร่ครับ9 7บวก2เป็น9นั่นเองนะครับเราจะใช้เฉพาะเลข9เนี่ยไปเล่น ตัวต่อมานะครับ หลัก หน่วยล่างหน่วยบนนะครับ ใช้อะไรครับ ใช้เลข3นั่นเองนะครับ3บวกกัน2ครั้งคือเลข3บวกกัน2ครั้งแบบนี้ บวกด้วย0บวกด้วย9แบบนี้นะครับ ทุกคนนะนะครับ3บวก3บวก0บวก9ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่15นะครับนี่ครับ15แบบนี้นะทุกคนนะ นี่เราจะใช้เฉพาะเลข5ไปเล่นนะครับ สิ่งที่เราจะจับไปเล่นก็คือนี่ครับเลข95นั่นเอง เลข95มาดูกันว่างวดต่อมาหวยออกเท่าไหร่นี่ครับ หวยออกเท่าไหร่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ หวยออกไปที่เท่าไหร่ครับ59นั่นเองเข้าเป็นงวดที่1นะครับ เข้าเป็นงวดที่2ดิเข้าเป็นงวดที่2แล้วนี่ครับนี่ครับเข้าอีกแล้วนะครับทุกคนนะเอาละ อ่ะต่อมาไปอย่างรวดเร็วไปอย่างต่อเนื่องรวดเร็วเลยนะทุกคนนะไปอย่างรวดเร็วนะผมขอไปเร็วนิดนึง นะครับเวลาจำกัดนะทุกคนนะไปเร็วๆไปพร้อมกันนะครับนี่ครับสูตรว่าไงสูตรว่าไงสูตรบอกว่าใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกแล้วบวกด้วย2คงที่นะครับหลักหมื่นคืออะไรครับหลักหมื่นคือ4หลักพันคือ1หลักร้อยคือ3นะครับบวกกันแค่นี้เลยนี่ครับแล้วไปบวกด้วย2คงที่แบบนี้นะ บวกกันครับได้เท่าไหร่ครับ4บวก1บวก3บวก2ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ได้10นะทุกคนนะลองบวกดูครับผมอาจจะบวกผิดก็ได้นะได้10ไหม5 6 7 8 9 10โอเคนะครับเราจะใช้เฉพาะเลข0นะไปเล่นนะ เอาลบนิดนึงเขียนไม่สวย เราจะใช้เลข0ไปเล่นนะแบบนี้ ต่อมานะครับเอาสีนี้สูตรว่าไงสูตรว่าไง นะครับสูตรบอกว่า ใช้หน่วยบนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วบวกด้วย10ล่างนะครับหน่วยบนคืออะไรครับหน่วยบนคือเลข5นะครับ2ครั้ง เอาละบวกด้วย10ล่างแบบนี้นะครับแล้วไปบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย9คงที่แบบนี้นะทุกคนนะ5บวกกัน2ครั้งนี่ครับ5บวกกัน2ครั้งแล้วบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย4คือหลัก10ล่างนั่นเองแล้วไปบวกด้วยอะไรครับ9คงที่แบบนี้นะ5บวก5บวก4บวก9ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับ23นะเราจะใช้เฉพาะเลข3ตัวนี้ไปเล่นนะครับ กลายเป็นเลข03นะที่เราจะจับไปเล่นนะครับนี่ครับ เอาละมาดูผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับนี่ครับ หวยออกไปที่603นะทุกคนนะ603นี่ครับ หวยออกไปที่603ก็เข้าอีกแล้วนะ เข้าอีกแล้วนี่ครับนี่ครับเข้าอีกแล้วนะครับ นิดนึงเลื่อนยากนิดนึงนะครับ โอเคมาต่อเนื่องเลยครับก็เข้าบ่อยมากเข้าดีมากเลยนะครับ อ่ะต่อเนื่องครับ มาดูงวดประจำวันที่16นี้นะครับงวดจะออกอะไรนะมาดู2ตัวบนงวดประจำวันที่16มีนา2565นี้นะครับว่าหวยเด็ดสองศรีจะคำนวณได้อะไรแต่ก่อนอื่นจะไปรับชมก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ทุกคนรู้จักโจ้สองศรีหรือว่าหวยเด็ดสองศรีไปทุกคนนะโอเค มาดูกัน สูตรบอกว่าไงเมื่อกี้ สูตรบอกว่าไงเลื่อนมาดูหน่อย สูตรบอกว่าหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยนี่ครับเลื่อนไป นี่ครับหลักหมื่นคือเลข5หลักพันคือเลข3หลักร้อยคือเลข6นะครับบวกกันแบบนี้จากนั้นไปบวกด้วยอะไรครับ2คงที่แบบนี้นะครับจะบวกกันเลยครับมาหาหลักหน่วยกัน หลัก10กันหลัก10บนนะทุกคนนะหลัก10บนจะได้ไปอะไร5นะครับ5บวกอะไร5บวก3บวกด้วย6แล้วไปบวกด้วย2คงที่แบบนี้นะทุกคนนะ5บวก3บวก6บวก2ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ทุกคน16นะ เนี่ยครับ16ได้เลข6มาเป็นหลัก10บนนะทุกคนนะ นะทีนี้มาดู หลักหน่วยบนบ้างหน่วยบนสูตรว่าไงนะหลักหน่วยบนนี่ครับหลักหน่วยบนเขาบอกว่าเอาหน่วย บวกหน่วยบนบวกกัน2ครั้งบวกด้วย10ล่างแล้วบวกด้วย9คงที่ มาดูกัน คำนวณยังไงลักษณะการคำนวณนะครับหน่วยบนคืออะไรครับหน่วยบนคือเลข3บวกกัน2ครั้งแบบนี้นะครับแล้วบวกด้วย10ล่างก็คือเลข7นะครับจากนั้นบวกด้วยอะไรครับบวกด้วย9คงที่แบบนี้นะทุกคนนะจับบวกกันครับ3บวก3บวกด้วย7แล้วบวกด้วย9คงที่แบบนี้นะทุกคนนะบวกกันครับ3บวก3บวก7บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ ได้22นะทุกคนนะนี่นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข2ไปเล่นแบบนี้นะ นี่ครับอ่ะโอเคสรุปนิดนึงสรุปนะทุกคน สรุป2ตัวบน2ตัวบน นะครับ งวดประจำวันที่16นะครับเดือนมีนา2567นี้นะครับเลขที่คำนวณได้คือเลข62นะทุกคนนะ สวยมากตัวนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนไปตามหาลอตเตอรี่นะตามหาลอตเตอรี่ตามเล่นแต่ลอตเตอรี่นะครับทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ พูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ทุกคนนะครับถูกหวยร่ำรวยนะครับถูกรางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆไปเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับนี่ครับ เอาละเลื่อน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 ให้ทุกคนดู นี่ครับนี่ครับ